สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมายมากับทีมงาน Auction House วันนี้เราจะมาเล่าเรื่องนาฬิกาให้ทุกคนฟังกัน ซึ่งนาฬิกาที่เราหยิบมาวันนี้นะคะ จะมีอยู่ประมาณ สิบ เรือน คือส่วนตัวเนี่ยมายชอบมากๆ จะเป็นนาฬิกาของผู้ชาย ราคาประมาณช่วง mid range สองถึงสาม แสน ก็เดี๋ยวเริ่มกันเลยละกันค่ะ โอเค มาที่เรือนแรกกันเลยนะคะ เรือนแรกเนี่ยจะเป็นแบรนด์ในดวงใจมากก็คือ JLC มาพร้อมกับรุ่นที่เราจะแนะนำก็คือ Master Control โดยตัวนี้ค่ะเป็นตัวที่มีความโดดเด่นในเรื่องของหน้าปัดตัว Two Tone ก็จะเป็นสีเทากับสีขาว แล้วก็ตัวเรือนเนี่ยค่อนข้างบางมากเลย มาพร้อมกับสายหนังจระเข้ ซึ่งโดยรวมแล้วเนี่ยคือส่วนตัวรู้สึกว่าถ้าผู้ชายใส่เรือนนี้จะมีความมินิมอล มีความสุภาพ แต่ก็ไม่ได้แบบเนียบจนเกินไปอ่ะ เพราะว่าด้วยความที่หน้าปัดมันมีลูกเล่นใช่ปะ มันก็เลยทำให้ผู้ชายคนนี้ดูมี detail แล้วก็เป็นผู้ชายที่ดูชิคนิดนึงเนาะ ก็จะมีความน่าสนใจมากๆเลย ส่วนราคาเนี่ยค่ะ ก็จะอยู่ที่ประมาณ ถ้ามือหนึ่งนะ ก็จะประมาณสัก สองแสน แต่ว่ามือสองเนี่ย ถ้าหาเจอเนี่ยต้องรีบคว้าไว้ คือถือว่าคุ้มค่ามากๆ เพราะว่าราคามือสองเนี่ยจะเริ่มต้นที่ประมาณแสนต้นๆเท่านั้นเอง คือถามว่าทำไมมันถึงคุ้มค่า ก็คือมันเป็นแบรนด์ JLC อ่ะ คือ JLC มันเป็น watchmaker of the watchmaker คือเขามาพร้อมกับ movement กลไกที่เฉียบมาก เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าได้ในราคาแสนต้นๆมือสองก็ถือว่าคุ้มค่ามากๆจริง แต่ว่าถ้ารู้สึกว่าตัว JLC Master Control ที่พูดไปเนี่ย มันมีความอยากได้เนียบกว่านี้ ก็จะแนะนำเป็นตัวนี้ค่ะ ก็คือ IWC PORTUGUESE ซึ่งโมเดลเนี้ยค่ะ เป็นโมเดลที่ได้รับความนิยมมากเลยนะ คือถ้าหลับตาแล้วนึกถึง dress watch สักเรือน ก็ต้องนึกถึงเรือนเนี้ยเป็นเรือนอันดับต้นๆเลย คือด้วยความที่มันมีความเนียบ ไม่ว่าจะใส่เชิ้ตขาว ใส่เรือนนี้เรือนเดียว ก็สามารถแบบ complete look จบในตัวเลย หรือว่าถ้าคุณจะใส่สูท มี cufflink ไปงานแต่งงาน ก็สามารถ match ได้เหมือนกันนะ ซึ่งจะบอกว่าเรือนเนี้ยกระซิบว่าใครที่จะเป็นเจ้าบ่าวเนี่ยสามารถซื้อเรือนนี้ได้นะ เพราะว่าได้รับความนิยมเป็นอย่างมากในการที่เจ้าบ่าวจะเลือกซื้อไปใส่ match กับสูทเวลาในช่วงที่เขาจะแต่งงาน ก็สำหรับส่วนตัวนะคะ เรือนนี้เนี่ยชอบมากๆ เพราะว่ารู้สึกว่าผู้ชายที่ใส่เรือนนี้จะมีความเนียบอะมันมีความสุภาพ มีความรู้สึกว่าเขาเป็นคนแบบดูแลตัวเอง แล้วก็รถไม่รกอะนึกออกปะคือผู้หญิงเราก็ชอบผู้ชายที่แบบดูคลีนสะอาด ก็ใครที่อยากได้ลุคนี้ก็เรือนนี้ก็เป็นเรือนที่น่าสนใจมากๆเลย ส่วนตัวราคานะคะอยู่ที่ประมาณ สามแสน สำหรับมือหนึ่ง แต่ถ้ามือสองเนี่ยก็จะอยู่ที่ range ประมาณ สองแสน ถ้ารู้สึกว่าตัว IWC PORTUGUESE เนี่ยยังไม่ตอบโจทย์ด้วยความที่ชอบเป็นผู้ชายที่ชอบ detail ชอบ finishing ที่ดูมีอะไรมากกว่านี้ก็ต้องตัวนี้เลยค่ะ วี ซี ค่ะตัวที่สามนะคะก็คือ วี ซี รุ่น FiftySix นั่นเอง ซึ่งชื่อเต็มของมันเป็นภาษาฝรั่งเศส ชื่ออะไรนะคะ
Vacheron
ก็ วี ซี เหมือนเดิมแล้วกันนะคะ ก็โดยตัวเนี้ยค่ะจะบอกว่าความโดดเด่นของมันอยู่ที่ตัวแบรนด์ เพราะว่าแบรนด์เนี้ยเป็น range เดียวกับ Patek กับ เอ พี เลย ซึ่งถือว่าเป็นเราเรียกว่า Holy Trinity ละกันเนาะ คือตัวเนี้ยค่ะ ราคาเต็มมือหนึ่งเนี่ยอยู่ที่ประมาณ หกแสน เพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วตัวแบรนด์ของมันเองไม่ใช่ไม่ใช่แบบ mid range อย่างที่เรากำลังพูดคุยกันเนาะ แต่ว่าด้วยความที่ในเมืองไทยเนี่ยมันไม่ได้รับความนิยมมาก ราคามือสองของมันก็จะอยู่ที่ประมาณช่วง สามแสน เพราะฉะนั้นนะคะทุกคนก็คือถ้าสมมติว่าอยากได้นาฬิกา finishing ดี แบรนด์มีระดับ แล้วก็คุ้มค่าเนี่ยก็ต้องตัวนี้เลย ทีนี้เราพูดถึง dress watch กันไปแล้ว สาม ตัว มาต่อกันที่ sport watch ค่ะ สำหรับ Sport Watch นะคะ เรือนแรกที่เราจะพูดถึงกันก็คือ Grand Seiko นั่นเอง ซึ่งฉายาของตัวนี้ค่ะ ก็คือเรียกว่า snowflake เป็นฉายาที่บ่งบอกถึงเอกลักษณ์ของ Grand Seiko รุ่นนี้ได้ดีมากๆเลย เพราะว่าด้วยความโดดเด่นของมันคืออยู่ที่หน้าปัดค่ะ คือหน้าปัดเนี่ยจะมีสีขาวโพลนแล้วก็จะมี texture ที่น่าสนใจ สามารถทำให้รู้สึกว่าเล่นกับมิติของแสงและเงาได้เป็นอย่างดีเลย ก็คือมันจะเหมือนประดังแบบเหมือนมีหิมะค่ะโปรยลงมาอยู่ตรงหน้าปัดนาฬิกาของคุณ อารมณ์ประมาณนั้นเลยเนาะ ก็สำหรับนาฬิกาเรือนนี้มันจะเป็นนาฬิกาที่รู้สึกว่ามันจะเหมาะกับ everyday look ของผู้ชายทุกคนได้ ก็คือมันจะเป็น sport watch ที่ไม่ได้ดู sport จนเกินไป แล้วก็มันจะมีความแบบเนียบนิดๆอยู่ในตัว เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าจะใส่แบบเป็นชุดที่ดู formal หน่อยหรือชุดที่ดู casual หน่อยเนี่ยก็สามารถ match ได้ ก็คือเป็นอีกเรือนที่หลายๆคนอาจจะไม่ได้นึกถึงแบรนด์นี้เนาะ แต่ก็เป็นอีกเรือนที่คุ้มค่ามากๆเลย สำหรับเรือนที่ ห้า นะคะ ที่มายเลือกมาจะเป็น Zenith El Primero ค่ะ รู้ไหมคะ El Primero เนี่ยแปลว่า first ซึ่งเรือนเนี่ยนะคะเป็น first automatic chronograph watch เรือนแรกของโลกเลย คือความน่าสนใจเนี่ยมันอยู่ที่เรื่องราวค่ะ เรื่องราวของตัวเนี้ยก็คือมันมี movement ที่เป็นเรือนแรกใช่ไหมของ chronograph แล้ว Rolex เนี่ยก็ได้นำ movement อันเนี้ยเลยเนี่ยไปใช้กับ Rolex Daytona ซึ่งใช้อยู่พักใหญ่ๆเลยจนกระทั่งแบบช่วงหลังเพิ่งจะมีการมาพัฒนาเป็นของตัวเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยเรือนเนี้ยมันมีเรื่องราวแล้วก็มีความแบบ historic มาก แล้วก็นอกเหนือจากนั้นนะคะ ด้วยตัวดีไซน์เองเนี่ยมันเป็น chronograph สามสี ซึ่งดีไซน์เนี้ยมันมีแบบแบบนี้มา ห้าสิบ ปีแล้ว เพราะฉะนั้นมันเป็นความสวยงามที่แบบ timeless มากๆจริงๆ ก็คือเป็นอีกเรือนที่น่าสนใจมากๆเลยค่ะ ส่วนเรื่องราคาเหรอคะ ก็จะอยู่ที่ประมาณมือหนึ่ง สามช่วงประมาณ สองแสนปลายๆนะคะ สามแสน ส่วนมือสองเนี่ยค่ะ เมืองไทยจะหายากนิดนึง แต่ว่าก็จะอยู่ประมาณใน range ที่แบบต่ำกว่า สองแสน นิดนึงค่ะ ส่วนแบรนด์ถัดไปนะคะ คือแบรนด์ HABRING ค่ะ อาจจะไม่เคยได้ยินเนาะ เพราะว่าเป็นแบรนด์ที่อินดี้มากๆเลย HABRING Indie ยังไง คือ HABRING เนี่ยค่ะเป็น Independent Watchmaker หมายความว่าหลาย ๆ รุ่นของ HABRING เองเนี่ยค่ะเขาทำแบบ made to order เท่านั้น ซึ่งวันนี้ตัวที่เราจะมาพูดถึงกันเนี่ย มันจะมีความ Indie อีกแบบหนึ่ง คือมันจะเป็นนาฬิกา chronograph ที่สามารถจับเวลาได้ สอง รายการพร้อมกัน เพราะว่ามันมีเข็มวินาทีถึง สอง เข็มเลย ก็คือเป็นอะไรที่แบบแปลกใหม่ แล้วก็เป็นกลไกที่ซับซ้อนมาก ๆ เลยนะคะ ส่วน look and feel ของมันเนี่ย ก็คือจะดูค่อนข้างวินเทจนิดนึง คือถ้าใครใส่เรือนเนี้ยคือเห็นแล้วรู้เลยว่าแบบรู้ลึกเรื่องนาฬิกาจริง เพราะว่าเป็นนาฬิกาที่ไม่ใช่แบรนด์ตลาดทั่วไปเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นเนี่ย คือใครที่ชอบอะไรที่ดูแปลกดู unique ตัวนี้เลยค่ะ ส่วนตัวถัดไปที่เราจะพูดถึงกันเนี่ย เป็น Pilot Chronograph Watch ที่น่าสนใจอีกเรือนหนึ่งก็คือ Breitling นั่นเอง ซึ่งเรือนที่เราจะมาพูดถึงนะคะก็คือ Breitling Navitimer ตัวนี้ค่ะมีความน่าสนใจอยู่ที่มันถูกดีไซน์มาตอนแรกเริ่มเลยเนี่ยคือเพื่อนักบินก็คือมันเป็น Pilot Chronograph Watch นั่นเอง คือฟังก์ชันของมันเนี่ยเยอะแยะมาก คือมันสามารถใช้ทั้งคำนวณเรื่องของความเร็ว เรื่องของเชื้อเพลิง แล้วก็เรื่องของแบบทิศทางอะไรต่างๆ ได้ คือแบบครบถ้วนมากแต่ทีเนี้ยค่ะสิ่งที่ส่วนตัวของมายเองเนี่ยรู้สึกว่ามันน่าสนใจก็คือดีไซน์ของมันที่มีมีความแบบ iconic มาก คือถ้าคุณพูดถึงแบบ Pilot Watch ก็คือต้องนึกถึงแบบ Breitling Navitimer ขึ้นมาเลย ซึ่งอันเนี้ยค่ะก็คือเป็นสิ่งที่ทำให้ Breitling Navitimer รุ่นนี้เป็นตัวที่น่าจดจำรุ่นหนึ่งเลยนะคะ แล้วก็ส่วน Look and Feel ของมันเนี่ยมันจะค่อนข้างดูแมนนิดนึง คือมันจะเป็นสายหนัง แล้วก็ตัวเรือนค่อนข้างใหญ่ หน้าปัดเนี่ยค่ะก็จะใหญ่อยู่ที่ประมาณ สี่สิบสาม มิลเนาะ ก็คือจะแบบดูแมนๆ แล้วก็ดู look strong นิดนึง นึกภาพแบบผู้ชายใส่แจ็คเก็ตหนัง แล้วก็แว่นตาทรง aviator แบบสวยงามมาก ไม่ใช่สีต้องบอกว่าเท่มากเลยทีเดียว ในส่วนของราคานะคะจะอยู่ที่ประมาณ สามแสน ส่วนมือสองเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสน บาท เพราะฉะนั้นเนี่ยหมายว่าด้วยฟังก์ชันด้วยต่างๆที่มันแบบครบครันขนาดนี้ ถ้าคุณได้มาครอบครองก็ถือว่าคุ้มค่ามากๆ แล้วก็สามารถเอามาใส่ได้ในชีวิตประจำวันได้เลยค่ะ แล้วเรือนถัดไปนะคะที่เราจะพูดถึงเนี่ยเป็น Sport Watch ที่ฮอตฮิตมากในเมืองไทย แล้วก็จะไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือ Rolex Submariner นั่นเองค่ะทำไม Rolex Submariner ถึงเป็นที่นิยมมากในเมืองไทย คืออย่างแรกเลยเนี่ยต้องบอกว่ามันเป็นต้นแบบของ Diver Watch แล้วก็ดีไซน์เองมีความแบบมีเอกลักษณ์สูงมาก ใครๆก็ต้องอยากได้นะคะ ถือว่าเป็น Top Wish List แบบ Watch ของแบบผู้ชายหลายๆคนเลยทีเดียว ส่วนที่สองนะคะจะเป็นเรื่องของราคาค่ะ คือจะบอกว่าไม่ใช่ว่าเดินเข้า Rolex เนี่ยจะหาซื้อเรือนนี้ได้นะคะ อาจจะอยู่ในแบบ waiting list แล้วก็ต้องรอนานมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยใครหลายๆคนก็จะหันมาเล่นเป็นนาฬิกามือสองกันสำหรับรุ่นนี้ นาฬิกามือหนึ่งเนี่ยค่ะ ราคาจะอยู่ที่ประมาณ สามแสน ส่วนมือสองเนี่ยค่ะก็จะอยู่ที่ประมาณ สามแสนสี่หมื่น เลยทีเดียว เพราะฉะนั้นเนี่ยเหมาะสำหรับที่จะเอามาใส่ในชีวิตประจำวัน แล้วก็อยากที่จะลงทุนไปในตัวด้วย ก็ถือว่าเหมาะมากๆเลยล่ะค่ะ แล้วก็ถึงแม้ว่ามันจะเป็นดูเป็นแบบนาฬิกาที่หลายๆคนนิยมใส่ มีใส่กันหลายคน แต่จริงๆแล้วเนี่ยรู้สึกว่า ยังไงอะยังไงซะ คนที่ใส่ก็จะก็จะยังแบบดูเท่ขึ้นมา ก็คือถ้ามีแฟนแล้วแฟนใส่ก็จะรู้สึกว่าเขาเท่ขึ้นมาประมาณแบบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างงี้ เราพูดถึงนาฬิกาหน้าปัดกลมมา แปด เรือนแล้วนะคะ ทีนี้เราจะมาพูดถึงอีก สอง เรือนที่เป็นเรือนที่ส่วนตัวเนี่ยชอบมากๆ ก็คือจะเป็นนาฬิกาหน้าปัดเหลี่ยมอีก สอง เรือนค่ะ เริ่มกันที่ Cartier Santos Cartier Santos นะคะ เป็น First Pilot Watch ค่ะ คือถูกออกแบบมาเพื่อนักบินโดยเฉพาะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เมื่อมาเป็นนาฬิกาของนักบินก็จะเห็นว่าตัวหน้าปัด หรือว่าตัวเลขบนหน้าปัดเนี่ยค่ะ ก็จะใหญ่กว่าปกติเนาะ สามารถทำให้นักบินเนี่ยแค่เหลือบมองนาฬิกานิดนึง แล้วก็สามารถเห็นเวลาได้ง่าย ๆ เลย ไม่ต้องละสายตามาระหว่างการขับเครื่องบินนะคะ ส่วนตัวทรงของมันหรือว่าหน้าปัดเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นหน้าปัดทรงเหลี่ยม ซึ่งมีความแบบเป็นดีไซน์ที่มีเอกลักษณ์มาก ๆ ตัวสายเนี่ยสามารถแบบสลับเองได้ง่ายมาก ๆ เลยก็คือ Quick Switch System นะคะ จะสลับเป็นแบบสายหนังให้ดูเนี้ยบหน่อย หรือว่าจะเป็นสายเหล็กให้ดู casual หน่อย ก็สามารถทำได้แล้วก็ match ได้หลากลุคเลยจริง ๆ แล้วก็อีก point หนึ่งเนี่ยที่ส่วนตัวคือคืออันนี้ส่วนตัวมากๆนะ ก็คือว่ามันเป็นนาฬิกาที่สามารถแบบใส่คู่กับแฟนได้อะนึกออกปะคือด้วยหน้าปัดอะค่ะมันมีหลายขนาดมีทั้งขนาดใหญ่แล้วก็ขนาดเล็กทำให้สามารถใส่ได้ทั้งผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงก็ใส่ได้เช่นกันนะคะ แล้วก็สำหรับ Look and Feel เนี่ยจะรู้สึกว่าตัว Santos จะเหมาะสำหรับผู้ชายที่ค่อนข้างแต่งตัว จะมีแบบเป็นผู้ชายที่มีdetail แล้วก็ชอบแต่งตัวนิดนึงอะเพราะว่าจะเป็นนาฬิกาที่ไม่ได้ไม่ได้แบบเหมาะกับการที่แบบใส่เสื้อยืดขาสั้นสักเท่าไหร่ ราคาค่ะ ตัวราคาเนี่ยนะคะ มือหนึ่งจะอยู่ที่ประมาณ สองแสน ส่วนมือสองนี่ทีม Auction House เท่าไหร่นะคะ
ประมาณแสนต้นต้น
ประมาณแสนต้นๆเท่านั้นเองค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุ้มค่ามากๆเลยนะคะ ส่วนตัวสุดท้ายนะคะ เป็นตัวที่ส่วนตัวเนี่ยชอบมากๆเลย เพราะเป็นแบรนด์ในดวงใจแล้วก็ถือว่าเป็นโมเดลที่ชอบมากๆอีกตัวหนึ่ง ซึ่งก็คือ JLC Reverso นั่นเอง JLC Reverso นะคะ แรกเริ่มเลยเนี่ยถูกออกแบบมาเพื่อนักโปโลค่ะ ด้วยหน้าปัดเนี่ยค่ะสามารถหมุนได้แล้วก็flip ได้ทำให้หน้าปัดเนี่ยเวลาเราเล่นกีฬาก็จะไม่เป็นรอย ส่วนตัว Look and Feel ของมันเนี่ยมันก็จะเป็น Sport Watch แทบจะเป็นเรือนเดียวเลยก็ว่าได้นะคะ ที่มีความเนี้ยบอยู่ในตัว เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็น Sport Watch ที่สามารถใส่กับเสื้อเชิ้ตหรือว่าใส่กับสูทแล้วก็ทักซิโดได้เลย ส่วนตัวราคาเนี่ยค่ะก็จะอยู่range ระหว่าง สามแสน ถึงประมาณช่วง เจ็ดแสนห้าหมื่น ถามว่าเฮ้ยทำไมราคามัน range เยอะขนาดนี้ ก็เพราะว่าในปัจจุบันนี้ค่ะ คือตัวหน้าปัดเนี่ยเราไม่ได้flip ออกมาเพื่อที่จะกันรอยเป็นอย่างเดียวแล้วเนาะ ก็คือตัวหน้าปัดเองเนี่ยสามารถ flip แล้วก็มีหน้าปัดแบบ สอง หน้าได้เลยที่จะ match กับแบบสองลุคแล้วก็จะ mix and match ได้กับแบบหลากหลายลุคเลยจริงๆ ก็เลยทำให้ตัว JLC Reverso เนี่ยค่ะ ช่วงหลังก็จะมีราคาที่สูงขึ้นนะคะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยหมายว่ามันเป็น unisex watch นะ คือมันเป็นนาฬิกาที่ไม่ได้ใหญ่จนเกินไป สามารถใส่ได้ทั้งผู้ชายแล้วก็ผู้หญิง แต่ถ้าสำหรับผู้ชายเนี่ยที่แบบ ชอบเรือนนี้แต่รู้สึกว่ามันเล็กไป ก็จะแนะนำเป็นตัว JLC Grand Reverso ซึ่งจะมีหน้าปัดที่ใหญ่ขึ้นมาอีกค่ะ ซึ่งส่วนตัวนะคะที่บอกไปว่าแบบชอบมากๆเลยก็ด้วยอย่างแรกเลยก็คือเรื่องของทรง คือส่วนตัวเป็นคนที่ชอบนาฬิกาทรงเหลี่ยมอยู่แล้ว แล้วก็อันนี้เป็นแบบทรงแท้งเนาะก็แบบเป็นนาฬิกาที่สวยงามอีกเรือนหนึ่งเลยทีเดียว แล้วก็อีกด้านหนึ่งนะคะ มันก็เป็นนาฬิกาที่มี movement ที่ซับซ้อนมากๆ เพราะอย่างที่บอกไปมันเป็นนาฬิกาที่สามารถ flip ได้สองหน้า แล้วก็สำหรับใครที่ยังไม่ทราบมันสามารถดูได้เป็นสอง time zone เลยนะ ก็ถือว่า น่าสนใจมากจริงๆ ว่าทำไมเขาถึงสามารถทำได้ในเรือนนาฬิกาที่เล็กขนาดนี้นะคะ จบไปแล้วนะคะสำหรับนาฬิกาผู้ชาย สิบ เรือนที่ไมค์เลือกมาในวันนี้ในราคา mid range ก็ชอบเรือนไหนเนี่ยก็บอกไมค์ไว้ข้างล่างได้เลย ส่วนคราวหน้าไมค์จะมาเล่าเรื่องนาฬิกาให้ทุกคนฟังในแง่มุมอื่นๆอีก แล้วเจอกันค่ะ